สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างได้กันหรือเปล่าเนาะงวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยนะคะ มาในชุดกันนะคะ มาบนมาล่างเลยเนาะชุดกันกันให้ แปดเจ็ดเก้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋า มาบนมาล่างเลยเนาะใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ตารางของเรามา แปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋า ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ อืมเน้นให้เก้าสาม เก้าเจ็ด สามสาม สามเจ็ดพี่น้องจ๋าไม่มา มาในชุดกันนะคะมาบนมาล่างเลยเนาะงวดที่ผ่านมานะคะยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ตามแอดเนาะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางนะคะแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะแอดจะลงให้สองคลิปนะคะพี่น้องจ๋า จะมีสองตัวบนล่างเน้นบนนะคะแล้วก็ สองตัวบนล่างสี่ชุดวัดใจเนาะ ใครชอบคลิปไหนก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋า มาลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ วันที่สิบหกเนาะสิบหกพฤศจิกายนนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ สิบสี่แอดลงให้แล้วเด้อใครที่ยังไม่ชมก็ไปรอ ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะอ้าวคลิปนี้มาลุ้นรัฐบาลไทยนะคะ สี่ชุดวัดใจนะคะวันนี้ให้เด่นเก้า สาม เจ็ดวิ่งรูดเน้นไปที่สามและเจ็ดนะคะสายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ วันนี้สี่ชุดวัดใจของเรานะคะแต่ว่าแอดเพิ่มให้อีกหนึ่งชุดเนาะเป็นห้านะคะพี่น้องจ๋า จะมีเก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะห้าสาม เจ็ดสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะวันนี้ขอเพิ่มอีกชุดเนาะ เป็นห้าชุดนะคะพี่น้องจ๋า ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะอ่ะชุดสามตัวแอดจับลองจับให้ในตารางนะคะ ใครชอบค่อยตามเนอะใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋าลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูเนาะเลขตารางของเราก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าจับวินกันดูเนาะ อ่าสำหรับนะคะตัวเจาะก็จะมีเก้าสาม เก้าเจ็ด ห้าสาม เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่า ขอให้เฮงปังๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า